กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวสีลัดจะขอแจ้งข่าวดีว่าซั่นซะ มื้อนี้เนาะบ่าวสีลัดก็พาพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆคนนั่นแหละมาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสาวโสดคนนี้เนาะ ก็เพิ่นยังบ่ได้เคยออกทางช่องทางติดต่อใดพี่น้องเอ้ยหรือว่าบ่เคยออกจาก ช่อง YouTube อื่นๆเนาะก็ยังบ่เคยผ่านว่าซั่นซะ ก็มื้อนี้เนาะเป็นมื้อแรกที่เพิ่นออกมาเปิดใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นสาวแม่ฮ้างเนาะ บ่าวสีลัดก็ได้มาพบมาพ้อเพิ่นมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นหรือว่าอายุเพิ่นหรือว่าชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของเพิ่นเนาะ บ่าวสีลัดก็ยังบอกบ่ได้เพราะว่าบ่าวสีลัดยังบ่ได้ถามเนาะก็มีแต่ว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องหรือ FC หลายๆคน ไปรับฟังหรือว่ารับชมพร้อมๆกันเลยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเนาะก่อนจะไปหาสาวโสดเฮาบ่าวสีลัดจะฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็ อยากรบกวนทาง FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องหั้นแหละเบิ่งโฆษณาให้บ่าวสีลัดแหน่เด้อถ้าว่ามีโฆษณาขึ้นเนาะเพราะว่าโฆษณานั้นเป็นรายได้ของบ่าวสีลัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยาก ส่งเสริมเนาะส่งเสริมบ่าวสีลัดแหน่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็ ขอบอกขอบใจเนาะหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวสีลัดหรือว่าเบิ่งแต่ต้นจนจบว่าซั่นซะ ก็ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะโอเคพ่อพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาพ่อพี่น้องหรือว่า FC หลายๆคนนั่นแหละ ไปหาสาวโสดหน้าใหม่เฮาพร้อมๆกันเลย โดยสำบายด
สำบายดี
ี
โดย
ป๊าโต๊ะจั่งใดบัดนี้
สำบายดี สาวโสด <laughs> จั่งใดน้อ
คือผู้จบผู้งามแท้บัดนี้
แม่นทุกคนเลย ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามเนาะมีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อน้อย
โอ้โดยมีอายุจักปีเนาะ
30โดย
อืมโดย
30บ่นี่นะ
สาวน้อย30
โดย
บ่แม่นว่าอัน28
ปี
29จั่งซี้บ่
ก็ประมาณน่ะสิย่างขึ้นนั่นแหละเลยเอาแบบเต็มๆไปเลยนะเอาแบบ
อา
<laughs>
โดยโดย
อือฮึ
จั่งใดปัจจุบันนี้โสด
โดยโสด
เออ <laughs> บ่น่าเชื่อเนาะ
โสดในรูปแบบใดแบบว่า เคยผ่านแต่งงานมาแล้วบ่
เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาก่อน
อ๋อ
อืมโดยโดย
มีลูกหนึ่งคน
โดย
ก็คือลูกอยู่นำเอื้อยบ่
อยู่อยู่นำอยู่ทางฝ่ายผัว เขาเป็นคนไทยหั้นนะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นคนไทยบ่
โดย
โดยโดยก็คือเคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็ โสดว่าซั่นซะ
ออกมาเปิดใจเลยบ่มื้อนี้นะ
เปิดใจเลยวันนี้
<laughs>
<laughs>
โดย
มาฟื้นเปิด
เปิดใจนี่คือเปิดใจเด่นๆบ่หรือว่าจริงจังเนาะ
ก็มีคนคบหาก็อยากจะจริงจังอะเนาะ
อ๋อโดยโดย คันว่ามีคนถูกมุกถูกใจก็พร้อมเนาะ
โดย
พิกัดอยากโอ้ลมหนุ่มทางใดเป็นพิเศษ
โดย
ทางไกล
ทางไกล
โดย
อืมโดยโดย
อ๋อ ง่ายๆคือข้ามฝั่งแม่น้ำโขงพู้นล่ะพี่น้อง
แม่น
โดยโดยโดย เนาะ
<laughs>
แล้วเรื่องอายุเพิ่นเดะ
อยากได้อายุประมาณใดเนาะ
ก็ รุ่นใหญ่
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 กลางๆก็ได้จังซี้
อา
อย่างเช่นเนาะเอื้อยอั่น30เพิ่นก็
โดยๆแล้ว
โดย
40หรือว่า
40 กว่าโดย
40 ขึ้นไปเนาะว่าซั่นซะเนาะ
แล้วสมมุติว่า50นี่ยังคุยได้บ่
50ก็ได้นะแต่ว่า
ถ้าเพิ่นแข็งแรงบ่
แม่น
<laughs>
<laughs> โดยโดย50ก็ยังมีสิทธิ์อยู่เนาะ
<laughs> โดย
โดยโดยทางเพิ่นก็เรื่องอายุอิหยังก็บ่ได้จำกัดทุกคนเลย <laughs> ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกอ๋อก็ผู้จบผู้งามเนาะมื้อนี้
อ่า
ถือว่าโชคดีมื้อนี้
ก็คือกับคนเก่าคือเลิกร้างกันแม่นบ่
โดยเลิกห่างกัน
พอบอกได้บ่เหตุผลที่เลิกรากัน
มันไปกันบ่ได้อะนะแบบมันก็ชีวิตครอบครัวเนาะมันก็หลายอย่าง
โดยโดย
แม่น
แบบว่ามันบ่เข้าใจกันเนาะอา
แม่น
เราก็เลยต้องแบบว่าแยกทางกันไปเนาะ
คือ
โดย
เลิกรากันมานี่โดนแล้วบ่
โดย
ก็ ตอนนี้ลูก10ขวบแล้วเกือบ5ปีแล้ว
อ๋อ้
โอ
อา
โดยโดย
ก็คือ ขาดเลยเนาะบ่ได้วนเวียนหยังกันเลยแม่นบ่
บ่ก็แบบแค่ติดต่อกันเรื่องลูกก็ไปทางย่าหลายกว่าจั่งซี้นะ
อืม
อ๋อ
โดยโดย
เขาก็มีครอบครัวใหม่แล้วจั่งซี้นะ
โอ้โดยโดย
ก็มีแต่ว่าถ้าเราคิดฮอดลูกก็ติดต่อทางย่า
โดย
โดยอืมแล้วระหว่าง5ปีมานี่น่ะ ทางสาวน้อยนี่เคยลมผู้บ่าวอยู่บ่
แบบลมๆทั่วๆไปนะบ่หรือจั่งใด
โดย
โดย
มีอยู่แต่มันบ่ <laughs> ปานใดหั้นนะ
เออ โดยโดย <chuckles>
ก็ตามประสาคนโสดเนาะ
โดยโดยก็พอมีคนลมอยู่เนาะแต่
โดย
โดย
ว่ายังบ่มีคนแบบว่าสิจริงจังว่าซั่นจ้ะทุกคนเลย
โดย
อืมโดยอะ
หาความชัดเจนยังบ่พ้อหั้นนะ อา
<chuckles> โดยแล้วสมมุติว่าเนาะสมมุติว่าลมกันแล้วเข้าอกเข้าใจกัน แล้วนี่ทางหนุ่มไทยเรานี่ชวนไปอยู่นำนี่ไปบ่
ไปบ่เหรอแบบมันก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งหั้นนะเพราะว่าในครอบครัวของ
โดย
โดย
เราก็มันบ่มีไผอยู่
โอ้โดย
อยู่
อืม
โดย
ตัวผู้เดียวเว้าแล้วก็
โดยทางสาวน้อยอยู่กับไผปัจจุบันนี้
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อยู่คนเดียวบ่
พ่อแม่เสียเบิดแล้ว
อ๋อ
โอ้โดยโดยเสียใจนำหลายๆเนาะ
แล้วเอื้อยน้องพี่น้องเด้บ่มีบ่
โดย เพิ่นมีครอบครัวแล้วเพิ่นก็แบบไปสร้างครอบครัวอยู่อีกบ้านหนึ่งจั่งซี้นะ
โดยโดย
อ๋อ ก็คือปัจจุบันนี้ทางเอื้อยน้อยอยู่เรือนคนเดียว
แม่น
เออโดย ก็เลยแบบว่าคันว่าสิไปก็อะยังแบบว่าลังเลอยู่เนาะคันว่าไปๆมาๆนี่ก็ได้เนาะ
ไปๆมาๆโดย โดย
อา
อา
โดยโดย คันว่าสิไปทางนั้นก็ถิ้มทางนี้เนาะ
แม่น
เรือนชานเราทุกคนเลย
เรือนมันบ่มีไผอยู่เดะ
อยู่เรือนคนเดียวแล้วแต่ละปีเนาะ
โดย <chuckles>
โดย
โดยอืมอืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาผู้ใดพาเฮ็ด
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ด2ปีแล้วตั้งแต่แม่เสีย
อ๋อ
อ๋อ
แม่น
โดยโดย
แม่โซปีหนึ่งเนาะเพิ่นหาก็เสียนี่นะหาก็ได้ปีหนึ่งพอดี
โดย
อื
อา
ก็เลยลงไป
โดย
ม
หาเงินใช้หนี้ใช้สินเพิ่น
โดย โดยแล้วปัจจุบันนี้หนี้สินวิดแล้วบ่
ยัง
<chuckles>
ยังหลายบ่ตอนนั้นยัง
โดยยังเนาะ
ยังหลายอยู่
บอกจำนวนเงินได้บ่ว่ายังเท่าใด
เป็นหนี้แบบ ประมาณ60,000จั่งซี้
โอ้โดยโดย
เอามาที่แรกตอนแม่โซเพิ่นบ่ให้ลงกรุงเทพเนาะเพิ่นให้อยู่นำเพิ่นเปิดร้านให้
อืม
โดย อาโดยโดย
แล้วก็ ยืมมาลงทุนจั่งซี้นะ
อ๋อ
โดย แล้วปัจจุบันนี้ทางสาวน้อยนี่มีอาชีพอิหยังเป็นของตัวเอง
ค้าขายอยากแบบอยากค้าขายแต่ส่วนใหญ่คุมื้อนี้เป็นลูกจ้างเพิ่น
อืมเฮ็ดหยัง
อ๋อ
ขายของโดย
น้อเฮ็ดขายของบ่
ขายของ
โอ
ของประเภทใด้ขายเครื่องย่อยบ่หรือว่าแนวใด
ก็ พวกกับคงกับแกล้มจั่งซี้หั้นนะแบบ
อ๋อ
อื
แล้วแต่ลูกค้าสั่งจั่งซี้นะ
มโดยโดย โดยก็ปัจจุบันนี้ยังเป็นลูกจ้างเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
คันว่าเป็นไปได้เนาะก็คืออยากมีร้านขายเครื่องเป็นของตัวเอง
แม่นอยากกลับมาอยู่เรือนอยู่ซาน
โดยโดยอาๆแล้วมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
อื มลงมาเบิ่งเรือนนี่เด้
อ๋อ
หาก็ลงมาได้วันที่24
โดยโดย โดยอ้าวแล้วสาวน้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสเนาะ
อืม
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
โอ้อยู่พุ่นบ่
แถวนวนคร โดย
อ๋ออยู่ปัจจุบันนี่ก็ยังไปเฮ็ดอยู่บ่
อ๋อโดยโดย
แม่น
ก็คือมื้อนี้ลงมาเยี่ยมยามบ้าน
ลงมาเยี่ยมเพิ่นเยี่ยมบ้านเพราะว่ามันบ่มีไผอยู่เรือนน่ะ
อ๋อ
โดยเราก็ลงมาเบิ่งเรือนเบิ่งชานเราเนาะ
อยู่
โดย
อาโดยโดย
เพราะว่าอยู่ผู้เดียวไปๆมาๆ
บอกพิกัดได้บ่บ่อนเฮ็ดเวียก
โดย
อ๋อแถวหลังตลาดไท
โอ้โดย
ทางตลาดไท
โดย
โดย
เผื่อหนุ่มเนาะเพิ่นสนใจอยากไปเบิ่งตัวจริงว่าซั้นซะ
โดย
โดยโดยอา
บางเพราะว่าส่วนหลายก็จะเป็นหนุ่มไทยเนาะโอ้ลมสาวลาวเรา
โดยแล้วอ้าวแล้วอันสิกลับไปมื้อใดนี่
โดย ก็พังเบิ่งวันที่1ที่2นี่แหละ
โอ
อื้
โดยโดยก็คือ
ม
เพราะว่า
ถือว่ามาพักผ่อนเลยเนาะ
แม่น
อา ก็คือลาเฒ่าแก่มา
โดยเพิ่นก็บอกว่าเออฟ้าวลงมาแหน่เด้อ <laughs> บ่มีไผช่วยเวียก
<laughs> โดยโดยโดย
แถวหลังตลาดไทชื่อร้านบอกได้บ่
มันแบบ มันเป็นร้านทั่วๆไปนะแบบว่าพวกขายของแบบ
โดยโดยอาโอเคเนาะ
อ่า มันก็บอกบ่ถูก <laughs> ขาย
<laughs>
<laughs> ที่บ่
กับข้าวจั่งซี้
โดยโดย
แม่นหยังดอกก็อยากให้จะแจ้งเพื่อ
นะ
หนุ่มๆเราอยากไปอุดหนุนว่าซั้นซะ
โดยอา
โดย
อยู่แถวพระนครเนาะ
โดย
โดยๆๆ
โดย แล้วออกมาเปิดใจมื้อนี้ทางติดต่อนี่มีทางไหนแน่
ติดต่อได้ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางบ่
ทั้งเฟซทั้ง LINE ทั้งเบอร์ก็ได้
โดย โอ้ก็คือมีทั้งครบเลยเนาะ
อ๋อครบเลยนะ
โดย
มีทั้งเบอร์ทั้งเฟซทั้ง
<laughs>
LINE ทุกคนเลยโอ้
อืม
แสดงว่าหนุ่มๆเราก็สิติดต่อสะดวกสบายขึ้นอยู่ดอกทุกคนเลยทางเพราะว่า
อือฮึ
หนุ่มๆอาจจะสะดวกเนาะ
ทางสาวน้อยนี่บ่ได้มีปัญหาเรื่องทางโทรศัพท์บ่
อืมบ่
โอ
อื้
โดยโดยก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ม โดยเราก็ต้องถามว่า
โดย <laughs>
สาวน้อยสะดวกเล่นโทรศัพท์เวลาใด
ก็
แม่นแม่น
แบบนี้แหละกลางวันบางทีก็ไปอยู่พู้นก็สิสะดวกกลางคืนน่ะนะเพราะว่านอน
อืม อ๋อ
อืม
กลางเว็นน่ะ
อ๋อ
โดยโดย เออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเข้าใจกันยากเนาะ
อา
โดย
เพราะว่าทักไปบางทีอ้าวสาวน้อยคือบ่ตอบว่าซี้หั้นนะ
ๆโดย <laughs>
บ่อยากคุยนำเราบ่ประมาณนี้ก็บ่แม่นเนาะ
แม่น โดย
โดย
ก็เลยให้เพิ่นแจ้งเรื่องว่างว่าซั้นซะ
โดยแม่นแม่น
เวลาเล่นโทรศัพท์เพิ่นหั้นแหละ
โดย
อืมอือๆก็คืออายุ30 ปี โอ้จังพ่อจังว่าเนาะ <laughs> งาม
แนวใด แนวใด
คือว่าแบบว่าเขาเอิ้นอีหยังนะแบบมีน้ำมีนวลหั้นนะทุกคน <laughs> เออ
เนาะ <laughs> อยากจ่อยอยากจ่อย
ก็คือนี่แหละเคสแรกเนาะที่มาเจอ
ยิ้มก็งามเนาะแม่นแม่น
สาวโสดวัย30 ว่าซั่นซะ
โดยโดย
ส่วนมากอยู่แต่19หรือว่า20ประมาณนี้ส่วนหลาย
โดยและอันนี้เป็นเรือนของสาวน้อย
อืม
เอา
เองบ่
บ่อันนี้เพื่อนหมู่
อ๋อมาดิด
อ่า
อืม
นำหมู่เนาะมื้อนี้
มาหลิ้นนำหมู่
เพราะว่าเพิ่น
<laughs> โดยโดย
ข้ามมาจากประเทศไทยเนาะก็แวะเวียนมาเยี่ยมยามนี่แหละ
โดย อา
บ้านก็แถวใกล้ๆนี่บ่
อยู่โนนยางข้างเรือนสะพรเลย
อ๋อ
อืมบ้านอยู่
ทางโนนสว่าง
โนนยางบ่
โดย
เออโดย
ฝั่งตรงข้ามเลยกับร้านเจ๊เตี้ย
โดยโดย
อืม
บ่เราอาจสิเคยผ่านไปอยู่เนาะแต่ว่า
อืมเคยผ่านแต่ว่าเรือน
โดย
บ่เห็น
หลังนั้นมันบ่มีไผอยู่เด้มันปิดไว้ <laughs> ที่มีรั้วนั่นแหละ
อืมโดยโดย
กันไปกันมาค่ารถค่าลางรายจ่ายเบิดประมาณใด
โดย
ก็แบบ กลางๆก็ 1,000 2,000แล้วแต่จังซี้นะไปๆมาๆก็
อ๋อ
อืมก็คือ
มันแล้วแต่ว่าเออเราจะมาสิแบบซื้อของจังซี้นะ
โดยโดยคือ
โดย คือประมาณ 1,000 2,000เนาะ
ทาง
โดย
ประมาณนี้เนาะ
โดย
มีบัตรแบบคักแน่บ่
ฮะ
มีบัตรทำงานอิหยังเรียบร้อย
บ่แบบใช้บัตรพาสปอร์ตท่องเที่ยว
โอ
บัตรท่องเที่ยว
้โดยโดยบัตรท่องเที่ยวเนาะ
ยังบ่แน่นอนว่าสิเฮ็ด แบบใดหั้นนะเพราะว่า
โดยโดย
สิไปสิมาก็เป็นห่วงทางพี่แน่มันบ่มีไผอยู่เรือนหั้นนะ
โดยโดย
อืม
คัน
ปะ
แม่นแหละ
ว่า
เรือนไว้ปิดเรือนไว้เนาะ
โดย
โดย <laughs> ในใจก็
<laughs> แต่ที่จริงเขาเป็นไปได้ก็บ่อยากไป
ในใจก็อยากอยู่พี่
อ๋อ
<laughs> แม่นหากินอยู่บ้านเราดีกว่าจังซี้
เนาะ เอ อโดยโดยโดยแม่นแหละเนาะ
โดย
แม่น
อยู่ไสก็บ่ม่วนคืออยู่บ้านเราเนาะ
อืม
ทุกคนเลย
ก็คือเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่หาเงินใช้หนี้นี่บ่
แม่นใช้หนี้เพิ่นก็
อืมโดยโดย
ส่งเสียลูกพร้อมหั้นนะจั่งซี้นะ
ลูกเข้าโรงเรียนบ่หรือว่าไส
ลูกก็เนี่ยเข้าโรงเรียนบางทีแบบ
อืมเนาะ
โดนๆติดต่อจั่งซี้นะ
แล้วเอื้อยลงไปไทยลูกอยู่กับผู้ใด
โดย
ลูกเขาเพิ่นอยู่นำย่าอยู่
อยู่
อ๋อ
นำพ่ออยู่
นำย่าเด้
ลืมเนาะลืมไป
นำแม่ใหม่แม่น
แม่
<laughs> ลืม
<laughs> คือทางเอื้อยก็สิส่งเงินให้เพิ่นเนาะ
<laughs> ลูก แม่น
เอ
เบิ่งห่างๆหั้นนะ
อโดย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 
อืมโดย
คอยเบิ่งเพิ่นห่างๆหั้นแหละเนาะ
อืม
อืมซึ่งทางลูกเอื้อยนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย ทุกคนเลย นะมื้อนี้เพิ่นก็เป็นสาว แม่ฮ้างลูกติดว่าซั่นซะเนาะแต่ว่ายังผู้จบผู้งามทุกคนเลยซึ่งหนุ่มๆคนใดเนาะที่ว่าอยากโอ้อยากลมนำสาวน้อยก็ทักทายเข้ามาได้เนาะอา
อยากให้สาวน้อยเนาะพิกัดมานิสัยของหนุ่มๆว่าอยากได้หนุ่มแบบใดเนาะ
แม่น
แบบใดบ่
โดยเรื่องนิสัยใจคอเพิ่น
มักคนที่แบบใส่ใจดูแลแล้วก็แบบเป็นผู้ใหญ่หั้นน่ะ
โดยก็คือแบบว่าดูแลเราได้ซัปพอร์ตเราได้เนาะ
แม่นซัปพอร์ตเราได้
เออ โดยๆ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ
คำว่าซัปพอร์ตก็บ่แม่นว่าซัปพอร์ตเนาะจิตใจต้องมีรักนำใจดีนำเนาะ
โดยแม่นๆ
ก็บ่แม่นว่าสิมีเงินแล้วสิเอามาฟาดก็บ่ได้ดอกเนาะแบบนี้ อืม
<laughs> โดยโดย
ก็นี่เนาะถ้าเรื่องนิสัยใจคอเพิ่นก็มาแล้ว แล้วเรื่องเนาะสมมุติ
โดย
ลมกันเข้าใจหั้นนะ
โดย
โดย
สมมุติว่าหนุ่มที่แบบว่าสิเข้ามานี่เพิ่นก็เป็นพ่อฮ้างหรือว่าเป็นพ่อหม้าย ทางสาวน้อยสิว่าแนวใดเนาะ
ก็โอเค
โอเคเนาะ
คุยได้
โดย คุยได้เนาะ
คุยได้
โดย
โดยก็คือพ่อฮ้างพ่อหม้ายก็บ่ได้ติบ่ได้หยังเนาะยังให้โอกาสทุกคนว่าซั่นจ้ะทุกคนเลย <laughs> เนาะ
นี่แหละเนาะเป็นสาวอารมณ์ดีพี่น้องยิ้มตลอด
คือ <laughs> หนุ่มๆก็อาจสิแบบว่าเห็นแล้วก็คือสิมักอยู่ดอกทุกคนเลย
อืม
ถือว่าเป็นเคสแรกเนาะที่ว่าสาวละน้อยมาเจอแบบนี้เนาะ คือหน้าตาเพิ่นก็ขาวงามทุกคนเลย <laughs> เนาะ
ไปเฮ็ดงานอยู่พู้นน่ะเงินเดือนได้หลายปานใด
มื้อละ300-400กว่าบาทแล้วแต่แบบนี้
อืม
โดยกินอยู่เองบ่
400 กว่าบาท
แม่นเช่าห้องอยู่เองแล้วก็ค่าบัตรค่าเบอร์อีกเด้
โอ
คือครับ
เราต้องไปต่อทุกเดือน
้
เป็นภาระเองหมดเลย
แม่น
อื
โดยซึ่งภาระก็หลายอยู่เนาะ
ม
หลาย
รายใช้จ่ายก็หลายอยู่
แม่นสิ้นเดือนมาคือสิ้นใจ
อา
สิ้นเดือนสิ้นใจ
<laughs> ไหนต้องใช้หนี้ใช้สินเด้
เออแม่นแหละเนาะจักอันใดสิแบ่งเงินใช้หนี้เนาะ
อืม
โดย
ค่าอยู่ค่ากินเรานำทุกคนเลยก็ได้อยู่คันว่าเป็นไปได้เนาะเจอแบบว่าหนุ่มที่แบบว่าซัปพอร์ตเราดูแลเราได้มี
ช่วยเหลือช่วยเหลือซึ่งกันและกันหั้นแหละ
โดย
แม่นมีเงินจักก้อนหนึ่งก็คืออยากมาเปิดร้านขายอยู่บ้านเราเนาะ
ง่ายๆก็
โดย
ร้านค้าร้านขายว่าซั้นซะทุกคนเลย
อืม
โดยซึ่งก็เป็นความฝันของทางสาวน้อยเพิ่นเนาะ
ก็คือมีเรือนเป็นตัวเป็นตนของตัวเองแล้ว
อืม
โดยมีแล้ว
โดย
อืม
โดยขาดแต่คนเคียงข้าง
ยังหาคู่สร้าง
<laughs> หาแต่คู่สร้างเรื่องอนาคตข้างหน้าเนาะว่าแล้วก็
แม่
โดยโดย
แต่ว่าบ่อนอยู่นี่สร้างไว้เรียบร้อยแล้วอา
เอ ออะ โดยโดยอะฝากถึงหนุ่มๆเนาะที่ว่าอยากโอ้อยากลมนำสาวน้อยว่าซั่นซะทักทายเข้ามาหาสาวลาวน้อยหรือว่าบ่าวศรีรัตน์ได้เนาะ
โดย
ทางติดต่อเพิ่นก็มีทั้งเฟซทั้ง LINE ทั้งเบอร์โทรทุกคนเลยอ้าวก็คือสาวน้อยมาแบบนี้ก็คือใช้เบอร์ลาวบ่
ถ้า
ก็เข้ามาชั่วคราวก็บ่ได้ใช้มีก็ใช้แบบ Facebook จั่งซี้น่ะ
อ๋อ
อ๋อ Facebook ก็ยังใช้ได้แม่น
โดยโดย
ติดต่อแม่นติดต่อทาง
บ่
Facebook ติดต่อทาง
อืม
LINE จั่งซี้
โดยโดย
ก็คือถ้าข้ามไปพู้นก็ต้องใช้ของไทยเนาะเป็นเบอร์โทร
โดยแม่น
โดยโดย
คันมาอยู่ตลอดก็สิใช้แต่ว่ามันเราผัดไปๆมาๆหั้นนะ
อืม อืม
โดยโดย
เดือนหนึ่งมาเยี่ยมลาว
โอ้อันนี้ไปตั้งแต่ก่อนดำนานะ
บ่หาก็มานี่
อ๋
โดย
บ่
อ
มาหากะมา
เอาง่ายๆปีหนึ่งมาจักเทื่อ
โดย
ปกติน่ะค่ะมันแบบมันปัญหาเรื่องเงินเนาะ
โดย
โดยโดย
แบบเฮาสิไปสิไปสิมาหั้นนะก็เฮา
โดย
อ๋อ
มันแบบตรงนี้มันโอเคก็มาได้ทุกเดือนนะแต่อันนี้มันแบ้บ
โอ
อ๋อ
โดยโดยมันขึ้นอยู่กับเงินเราเนาะ
มันมีปัญหาเรื่องเงินแม่น
อา <chuckles>
เฮาสิไปเฮาก็ คิดหน้าคิดหลังหั้นนะ
คิดนะ
โดยโดย
ค่าใช้จ่ายหั้นนะ
แม่นๆเพราะ
โดย
เพราะว่าเดินทาง
ว่าการไปการมาเนาะ
บ่
โดย
มันก็
ได้เดินทางฟรีเนาะมันต้อง
แม่น
โดยแม่นแล้วทุกคนเลยการไปการมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ
มีค่าใช้จ่าย เข้าใจ เนาะ
โดย
อาคือเพิ่นก็คันว่าเป็นไปได้ก็อยากอยู่บ้านเรานี่แหละเนาะอยากอยู่เรือนอยากอยู่ซานเราแหละทุกคนเลย
แม่ <laughs>
ถ้าแต่หนุ่มเนาะคน
หนุ่มๆนี่แบบเพิ่นน่ะกินเหล้ากินเบียร์แบบสูบยาสูบบุหรี่นี่
ก
ว่าแนวใด
็ได้
ก็ได้แม่นบ่
แม่นได้
เพราะว่าส่วนหลายเนาะเรื่องนี้จะ
อืมโดย
มันบ่ได้เป็นปัญหานั่นนะ
บ่พลาดซะ โดย
โดยโดยโดย
เพียงแต่ว่าคุยกันเข้าใจจั่งซี้นะ
โดย ก็แบบว่า
ว่าสิแบบใดที่คนที่เขามาหาเราหั้นนะ
โดย
บางคนก็ถามเพื่อแบบบางคนบ่มักกินบุหรี่เนาะหรือว่ากินยาสูบ
โดยแม่นแล้ว
เพราะว่าส่วนหลายหนุ่มๆจะปลอดยากเรื่องนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> บอกตรงๆเนาะว่าแล้วก็ได้
โดยแต่ก็สูบได้กินได้เป็นเว
อืม
ลาเนาะ
โดย
บ่แม่นว่ากินทุกมื้อหรือว่าตลอดเวลาทุกคนเลย
อืม
เรื่องนี้ก็เฮาก็ทางสาวน้อยก็ยันๆให้ได้อยู่เนาะ <laughs> บ่เคร่งครัดว่าซั่นจ้ะทุกคนเลย <laughs> โดยโอเคเนาะจั่งใดบ่สิรัดมื้อนี้
ก็มีแต่อยากให้ทางเอื้อยน้อยเนาะฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาโอ้ลมว่าซั่นซะอยากฝากหยังบ่เกี่ยวให้เพิ่นรับรู้นำว่าซั่นซะ
โดยโดย โดย โดย
อืม <laughs> ก็แบบขอให้เจอคนแบบจริงใจเด้อ <laughs> ที่เข้ามาซัปพอร์ตเนาะโดย
โดยโดย ก็คือ โดย
ถ้าผู้ใดคิดว่าจริงใจ หรือว่าคิดว่าชุกยู้หรือว่าช่วยเหลือกันไปได้เนาะ
โดย
โดย
ก็เข้ามาโอ้ลมได้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดยก็ลองคุยกันเบิ่ง
โดย
โดยก็คุยกันไปก่อนนั่นแหละเนาะพี่น้อง
โดยโดย
โดย
โดย
เริ่มต้นจากคนคุย
<laughs>
ขั้นตอนต่อไปก็สิคบหากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแหละเนาะโดย
ถ้าว่าชัดเจนเนาะ ก็หวังว่าเพิ่นจะพบพ้อคนที่ดีหรือว่าคนที่เพิ่นพึ่งพาอาศัยได้
โดย โดยแม่นแล้ว
ก็ต่างคนต่างพึ่งพากันนั่นแหละพี่น้อง
<laughs> โดยโดยก็โอเคเนาะมื้อนี้ทางบ่าวศิรัตน์นะกับสาวหลาน้อยหรือว่ากับสาวน้อยเพิ่นก็สิขอลาไปก่อนเนาะ
โดย จะไว้รอบหน้าเนาะ
โดย โดยขอกล่าวคำว่าสำบายดี
เพื่อ โดยสำบายดี